สวัสดี สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็หลังจากที่มื้อเช้านะคะ อัพคลิปลงไปนะคะ จริงๆแล้วเล่นประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ชั่วโมงครึ่งถ้าจำบ่ผิด ชั่วโมงกับครึ่งหนึ่งหรือว่าเกือบสองชั่วโมงนะคะ ก็คืออัดคลิปไว้นะคะ เป็นสองส่วนนะคะ แล้วเหตุเกิดก็คือตัดต่อคลิปได้ช่วงหนึ่งนะคะ เอาลงไปเสร็จปุ๊บนะคะ คลิปที่เหลืออีกประมาณสี่สิบนาทีนะคะ ก็เลยเอามาเอ่อตัดตัดส่วนที่อัพลงไปแล้วออกนะคะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าบันทึกคลิปซ้อนกับอันเก่านะคะ แล้วเบิ่งได้ปกติ แต่ว่าเอามาตัดต่อในแอปบ่ได้นะคะ ตัดต่อตัดต่อเสร็จแล้วเล่น เวลาเล่นน่ะ มันเป็นภาพนิ่ง มันมันเป็นไฟล์เสียนะคะ ก็เลยตัดสินใจลบคลิปทิ้งนะคะ กะอย่างที่พี่ๆเห็นนะคะทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบนาทีนะคะ อันฟาร์มฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือฟาร์มทั้งเทิงนะคะ เสร็จเรียบร้อย แต่ว่ามันเกิดปัญหาหน่อยนึง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ ไปกันเลย เย่มาจ้ะก็จะพาไปเบิ่งนะคะว่าเอ่อมันโครงสร้างมันเป็นประมาณใดนะคะ แล้วก็มีส่วนที่ต้องแก้หน่อยเดียวนะคะหน่อยเดียวแท้ๆเลยนะคะ ก็คือกล่องนะคะ กล่องตรงนี้อ่ะมันเป็นตรงกับเสาพอดีนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นการวางที่ผิดนะคะ มันเป็นการวางที่ผิดเพราะว่าเหมืองเผาอ่ะจะอยู่ข้างในจ้ะเหมืองเผาจะอยู่ข้างในนะคะ กล่องก็เลยจะต้องถูกย้ายนะคะ อาจจะเป็นย้ายมาฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะคะ หรือว่าเข้าโซนเข้ามุมตรงกลางนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ เอ่อ ตัว hopper แม่นบ่เขาเอิ้นถูกบ่ hopper นะคะ hopper ตัวนี้นะคะ ก็คือจะถูกชี้ออกมานะคะ จากลึกออกมาข้างนอกนะคะ แล้วตัวข้างนอกสุดนะคะก็สิเป็นชี้ไปทางเดียวกันนะคะ ตัวมุม ตัวมุมก็ต้องชี้ออกนะคะชี้ออก ตัวนี้ชนมุม มุมชี้ออกแล้วก็เข้ากล่องนะคะ เป็นการเดินของสายน้ำ แล้วก็กล่องจะต้องถูกเอาออกนะคะอ่าไปที่ปัญหาก่อน หลังจากที่ทำการวางเรียบร้อยแล้วดิอ่าปัญหาก็คือ อันเนี้ยมันอยู่สูงเกินไปนะคะ ต้องเอาลงต่ำนะคะ เพราะว่าเวลาเฮาย่างเก็บของอ่ะเฮาสิอยู่เทิงๆนี่นะคะ แล้วเวลาเฮาเดินเก็บเนี่ย มันเกะกะนะคะ มันเป็นการกดและก็ control ค่อนข้างยากสำหรับฝนเด้สำหรับคนอื่นอาจจะแบบว่าเป็นเรื่องกระจิตริดกระจอยร่อยนะคะ เพราะว่า <coughs> ชินชานะคะ ชินชา เคยชินเล่นเก่งนะคะ แต่ว่าของฝนเนี่ยคือแบบว่าแค่ย่างย่างไปแล้วบ่ให้ทุบก้อนหินก้อนดินให้มันแตกแล้วก็ตกเขาลงไปนั่นก็เป็นเรื่องยากแล้วนะคะ นั่นแหละ ก็เลยจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ ก็คือแก้ไขสองอันนะคะ อันแรกก็คืออันเนี้ยให้ต่ำลงไปนะคะ อันที่สองก็คือย้ายกล่องนะคะ กล่องรับพัสดุของเรานะคะ ให้ไปอยู่มุมใดดี มุมนั่นเลย ไกลเกินไปบ่ มุมนี้ก็รกรุงรังเละเทะอีลุงตุงนังนะคะ เอ่อ โครงสร้างข้างบนอาจจะต้องพักไว้ก่อนหรือเปล่า เพราะว่าไม้เราเหลืออยู่บ่ ไม้เหลืออยู่ เหล็กกับไม้หน่อยนึง อ่ะเฮ็ดโลด ไป จัดการ เออ เจ็บเลย มา จัดไป อย่าให้เสียนะคะ ไม่น่าจะเป็นเซตสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เบิดนี้ก็เบิดเลยเด้อนี่ อ่ะ เสร็จ ไม้เสร็จปุ๊บ อันดับแรกเราต้องเก็บของของเราก่อน แก้วมีจักใบนี่ แก้วอันน้อยนิดของเรานะคะ ต้องทำการย้ายก่อน แก้วอยู่ไส อ่ะ มีอยู่เซตหนึ่ง มันจะเป็นงานเร่งวะ หัวรุนทนทนหัวรุนทนทน อ่า มีอยู่ โว้ว เดี๋ยวกัน อ่า อันนี้ต้องอยู่นี่ ถูกแล้ว แล้วก็อันนี้อยู่นี่นะ แล้วก็บล็อกหินเอาออก ไม่ใช่ บล็อกหินต้องอยู่นำ อ่า อันนี้เอาไว้ ที่เหลือก็อุดให้เต็มนะคะ อ่า จะพามาเบิ่งวิธีการเก็บนะคะ ก็คือฝนต้องเก็บลาวาออกเพราะว่าเสียดายนะคะ เสียดายเดี๋ยวลาวามันจะเละเทะอีลุงตุงนังไหนๆน้องก็เต็มแล้ว กล่อง empty นะคะ กล่องก็คือกล่องเปล่าอยู่นะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ เวลาเก็บอ่ะจริงๆอ่ะก็บ่ต้องแบบจิ้มลงก็ได้ก็คือแค่ตรง เอ่อ โทใดที่เรื่องแสงแสดงว่าเต็มนะคะ เนี่ย โทใดที่เรื่องแสงแสดงว่าเต็ม แต่ว่าเราไม่ชอบแบบนี้ เพราะว่าเราเน้นความสวยความงามนะจ๊ะ ไม่เน้นการใช้งาน เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือ ยกย้ายใส่สะโพกยกย้ายนะคะ นี่นี่นี่ เห็นให้ช่องมันเต็มนะคะ เห็นไหม ถ้าช่องมันเต็มอ่ะ ของมันสิหลุดออกมาแล้วมันก็สิลง hopper นะคะ อ่า ถัดไปก็คือทุบนะคะ ทุบแล้วก็ปรับระดับลงหน่อยนึงนะคะ จบไปหนึ่ง เสร็จปุ๊บก็ นี่มา เก็บไปอีกข้าง เห็นไหม มันดูสวยมากเลย แต่ว่าอย่าย่างไปนะคะ ย่างไปตกลงไปปุ๊บขิดจ้ะ เพราะว่าลาวานะคะ เราไม่ทนต่อลาวา มาใส่เป็นอันนี้ เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค ก็ ขอบคุณพี่ๆ โอ้ งง ขอบคุณพี่ๆที่ดูการแก้ไข งาน เอ่อ ฟาร์มลาวาจนเสร็จนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่ดูจนจบนะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นการเคลื่อนย้ายกล่องเก็บของนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายกล่องเก็บของ แล้วก็ เอ่อ เพิ่ม เพิ่มเป็นคลังนะคะ คลังลาวา ทำเป็นคลังลาวา แล้วก็ เอ่อ ส่งจ่ายพัสดุเข้า เตาเผานะคะ ก็มาเป็นกำลังใจให้ฝนได้นะคะ ว่าฝนจะทำ อ่า โรงงาน เผา <laughs> ไม่รู้จะเรียกยังไง เออ นั่นแหละ สักอย่างนั่นแหละ <laughs> ก็เสร็จหรือเปล่า ภารกิจถัดไปนะคะ ตามล่าหาเหล็กและก็ไม้นะคะ เรายังไม่มีโรงงานแบบว่าผลิตไม้แล้วก็เหล็กนะคะ แล้วก็จะไปตามล่าหาเหล็กกันจ้ะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้ฝน แล้วก็อย่าลืมกด กดไลค์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยเด้อ ขอบคุณมากๆหลายนะคะ บ๊ายบาย